กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคโนฮะกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องคามุย Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม Alien Hunter กันนะครับของค่าย Space นะครับทุน หนึ่งพัน point และวันนี้จะมาเล่นกันที่ห้อง Expert นะครับผม อ่ะเราเข้าไปเลยครับ โอเคครับอยู่กันที่ด้านขวาล่างครับผมปรับปืนสิบ point นะครับเอาเลยครับโอเคซัดบอสกันไปก่อนเลยนะครับ มาถึงก็เจอครับได้ด้วยนะ อ่ะเปิดประเดิมมาที่บอสครับผมตัวแรกของเราที่ หนึ่งพันห้าร้อย point นะครับผมมาถึงก็ได้กำไรกันก่อนเลยครับไม่ถึงสิบวินะครับ เข้ามาอีกหกร้อย point ครับผมเอเลี่ยนครับช่วงนี้เอเลี่ยนมาจัดนะครับ มาง่ายได้ไวกว่าบอสนะครับผมอ่ะตัวที่สองครับได้ไปหนึ่งพัน point นะครับฟอร์เรนฮันเตอร์นะครับ ระเบิดไปแล้วนะครับผมบอสร่างสุดท้ายนะ อ่าวิศวกรไททันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะพอได้หรือเปล่านะครับอยากได้มันเหมือนกันนะ เราเล่นกันหน่อยนะครับ อ่าอุ้ยเอเลี่ยนพันสองครับผมมาอย่างคุ้มอ่ะ มาง่ายได้ไวจริงนะครับ อ่าตามมาด้วยข้อมูลชีวภาพนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลชีวภาพดอกนี้จะได้กำไรหรือเปล่า โอ้ อ่ะแปดร้อย point นะครับผมไม่ธรรมดานะครับก็ได้อยู่นะ เราก็อัด คอนเข้าไปนะครับสลับด้วยนะโยกกันไปเราอยากได้บอสตัวนี้นะครับ กำไรเราเยอะๆนะครับเราอาจจะหมดได้เพราะบอสตัวนี้นะดูจากทรงแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะที่สนใจอยากเข้าร่วมหมู่บ้านโคโนฮะนะครับก็อย่าลืมดูที่ใต้คอมเมนต์นะแล้วกดที่ลิงก์รับทรัพย์แล้วก็สำหรับคนที่ชวนเพิ่มๆเนี่ยคุณก็จะยิ่งได้เพิ่มไปด้วยนะ ตอนนี้เราก็ยิงกันไปต่อนะครับ เดี๋ยวเราตอดหน่อย ไปกันเลยนะครับตอนแรกว่าจะพอนะครับขอไปต่ออีกนิดนึง ดีไม่ดีไม่รู้นะครับสิงโตห้าร้อย point นะครับผม โอเคครับเราเหลือเศษอยู่เจ็ดสิบนะครับเราตอดดีกว่านะแล้วเราก็พอกันเลยนะครับ โอเคครับออกได้ครับผมเอากำไรเท่านี้พอนะครับหนึ่งพัน point นะครับตอนแรกก็ได้เยอะวันนี้เสือกไปอัดบอสเล่นไงก็เลยเหลือเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
ตำรวจมาก็ไม่เลิกก็ไม่ดีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
จากโรงแรมห้าดาวเอาไว้น้องนักหนึ่งขับรถชมเสาพังยับเยิงสาวสาวเรียกร้องได้ไปหาสักหนึ่งหรือก็ตีแม่งกัดกูจะเอาไปสักหนึ่ง
บางบางเธอเธอได้ยี่สิบอร่อยแต่ยังไงเขาขายตังค์สี่สิบไม่รู้จะถึงเรื่องไม่มีใครลงราคาแค่ยี่สิบนี่ถุงเดียวแบบจุใจไปเลยนุ่มบุกสี่สิบ